เป็นทางการในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ค่ะ ขอกราบเรียน สวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาท่านผู้บริหารพี่สื่อมวลชนดิฉันเข็มชฎาจันหอมวันนี้พิธีเปิดท่าเรือท่าช้างท่าเรือสาทร Smart Pier Smart Connection ท่าเรืออัจฉริยะเชื่อมต่อทุกการเดินทางซึ่งจัดขึ้นโดยกรมเจ้าท่ากระทรวงคมนาคมค่ะวันนี้ท่านผู้บริหารทุกท่าน
สร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม และดร.อธิรัฐ รัตนเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ได้พัฒนาทางน้ำช่วยลดปัญหาจราจรทางถนน การเดินทางทางน้ำสายในปีพุทธศักราช 2567 ท่าเรือที่ได้รับการพัฒนาจะมีรูปแบบที่ทันสมัย และมีสถาปัตยกรรมที่เป็นอัตลักษณ์ สวยงาม การพัฒนาได้มุ่งเน้นให้มีความสะดวก สบาย รวดเร็ว ปลอดภัย ให้ทุกคนเข้าถึงการบริการ ทั้งเด็ก คนชรา และคนพิการ มีการนำเทคโนโลยีต่างๆมาใช้ ท่าเรือท่าช้าง ถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางในการเดินทางทางน้ำไปยังท่าเรืออื่น
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม หัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน สื่อมวลชน และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ในนามคณะผู้บริหาร ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่า รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านนายกรัฐมนตรี ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดท่าเรือ ท่าช้าง สาทร SMART Pier SMART Connection ในวันนี้ ปลอดภัย เชื่อมโยงโครงข่าย ล้อ ราง เรือ อย่างไร้รอยต่อ ได้ดำเนินงานตามแผนงาน โครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการขนส่งทางน้ำ เพื่อตอบสนองเป้าหมายตามยุทธศาสตร์ชาติ และยุทธศาสตร์กระทรวงคมนาคมมาอย่างต่อเนื่อง ปรับเปลี่ยนมาใช้เรือพลังงานไฟฟ้า นำร่องให้บริการจำนวน 15 ลำ
เรียนคณะท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กระทรวงคมนาคมมีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มีโอกาสต้อนรับคณะท่านนายกรัฐมนตรีและคณะ ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านในวันนี้ รัฐบาลภายใต้การนำของพระท่านนายกรัฐมนตรี ได้กำหนดยุทธศาสตร์ชาติระยะ 20 ปี ระหว่างพ.ศ. 2561 ถึง 2580 ซึ่งกระทรวงคมนาคมมีนโยบายในการพัฒนาโครงข่ายคมนาคม ทั้งทางบก น้ำ ราง อากาศ ให้มีภารกิจในการพัฒนาการขนส่งทางน้ำ ซึ่งได้กำหนดแผนพัฒนา ยกระดับท่าเรือโดยสาร Smart Pier ในแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2562 ถึง 2567
สวัสดีครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมรัฐมนตรีช่วย กระทรวงคมนาคมผู้บริหารภาครัฐภาคเอกชนแขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนทุกท่านนะครับวันนี้เรามาหลายท่านด้วยกัน นะทั้งในส่วนของกระทรวงมหาดไทยในส่วนของสำนักงานทรัพย์สินนะซึ่งทั้งหมดได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาให้ได้ในขณะนี้นะครับเพราะว่ามันเกี่ยวข้องในเรื่องของการลงทุนการทำก่อสร้างการปรับปรุงต่างๆรวมความไปถึงเรื่องการใช้ที่ดินด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าวันนี้เราก็ทำสำเร็จมาได้ มากพอสมควรในเรื่องนี้เฉพาะเรื่องนี้นะครับ ก็วันนี้มาก็เห็นรอยยิ้มพี่น้องทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกันดีนะสาวๆทางฝั่งนี้นะเสื้อแดงๆเนี่ยนะ สาวทุกคนแหละเนาะ ก็วันนี้เป็นเกียรตินะครับได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดท่าเรือท่าช้างสาทรนะในวันนี้ ทุกคนคงทราบถึงความเข้าใจของผมในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีในฐานะเป็นหัวหน้ารัฐบาล นะครับและรัฐบาล ของพวกเราที่มุ่งมั่นในการขับเคลื่อนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และคมนาคมขนส่งทุกรูปแบบทั้งทางบกทางเรือทางอากาศทางน้ำนะจะเห็นว่าเราทำทุกวัน นะ เพื่อให้เจริญก้าวหน้าทันสมัยให้มีการเชื่อมต่อกันอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนได้รับความสะดวกสบาย นะจากระบบการเดินทางที่มีประสิทธิภาพรวดเร็วและปลอดภัยตามมาตรฐานสากลนะครับมันก็จะเป็นการแข่งขันการยกระดับขีดความสามารถของประเทศในด้านเศรษฐกิจจากโครงข่ายคมนาคมที่เข้มแข็งคือทุกคนเข้าถึงโอกาสหมด นะมีทางเลือกนะว่าจะไปทางไหนเดินทางอย่างไร นะทั้งในเรื่องของการประหยัดเรื่องการใช้พลังงานในเรื่องของการประหยัดค่าใช้จ่าย ในเรื่องของลดการแออัด นะบนท้องถนนและทำนองเนี่ย นั่นคือสิ่งที่มันไม่ใช่แบบคือทำตรงนี้ไม่ได้แค่ตรงนี้รัฐบาลไม่ได้คิดอย่างนั้นรัฐบาลจะคิดไปว่าที่มันเชื่อมโยงมันได้ตามมาอีกอย่างวันนี้บอกว่าอยากพูดนอกที่เขาเขียนมาแล้วกัน ไปด้วยนะเพื่อจะทำความเข้าใจนะ ผมว่าคนเข้าใจอ่ะเข้าใจ แต่อาจจะมีบางคนยังไม่ค่อยเข้าใจอยู่ อย่างวันนี้เราทำเรื่องนี้เราได้อะไรมาบ้าง ได้นั่งเรือ โกโก้เรือไฟฟ้าสะดวกสบาย แค่นั้นหรือไม่ใช่ เมื่อกี้ก็พูดไปแล้วเรื่องอะไร เราต้องลดการปล่อยของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมเราถึงมีแผนในการปรับรถไฟฟ้าเรา 30% ภายในปี 2030 ทั้งรถทั้งเรือทั้งต่างๆเลยต้องปรับหมดอ่ะ นี่คือสิ่งที่อันหนึ่งก็คือเรื่องคาร์บอนเครดิตและเรื่องที่เราตกลงใน COP 26ใช่ไหมซึ่งเป็นเวทีโลกแล้วก็เป็นสิ่งสำคัญเรื่องสิ่งแวดล้อมโลกในวันนี้เรื่องโลกร้อน อันที่สองที่ได้มาคืออะไร ไม่ว่าจะเรือไม่ว่าจะเรือไฟฟ้ารถไฟฟ้าต่างส่วนหนึ่งก็เป็นการประกอบภายในประเทศหรือ จัดทำภายในประเทศใช่ไหมเท่ากับเราเกิดห่วงโซ่นี้เกิดขึ้นมาอีกนั่นภาคธุรกิจลงทุนก็เกิดขึ้นมาอีก เพราะนั้นไม่ใช่ ที่นายกมาทุกครั้งเนี่ยจะมองจะว่าเป็นพิธีเปิดไม่ใช่ทุกคนคิดเหมือนกันหมด โดยเฉพาะรัฐบาลนะทั้งกระทรวงทบวงกรมเขาก็คิดตามกันเพราะนั่นนี่คือนโยบายของรัฐบาล ก็ต้องหาดูว่าเราจะทำยังไงให้มันเกิดห่วงโซ่คนที่มีส่วนได้ส่วนเสียมันเยอะ จะทำไปทั้งทีเนี่ยมันยากเข้าใจไหม stakeholder มันเยอะไง มันอาจจะติดค้างอยู่บ้างติดขัดอยู่บ้างอะไรอยู่บ้างก็เดี๋ยวทำไปมันก็สำเร็จเองแหละ วันนี้เราก็ทำตั้งแต่ปี 62ใช่ไหมแล้วคาดว่าจะเสร็จปี 70 ทั้งหมด 29 สถานีเรือ ไม่ใช่เรียกว่าท่าเรือเรียกสถานีเรือ ที่มีการให้บริการครบวงจรใช่ไหมสมัยก่อนแล้วก็ คงนึกภาพออกสมัยผมเด็กๆสมัย ไม่เด็กมากนักอะนะ ก่อนปี 62 ก็แล้วกัน นะเราก็รู้ว่าสภาพเป็นยังไงแต่ทั้งนี้มันเกิดขึ้นมาได้ไม่ใช่เพราะรัฐบาลอย่างเดียวมันได้เพราะพี่น้องประชาชนเราร่วมมือด้วยใช่ไหม ไม่งั้นเราทำอะไรไม่ได้หรอกครับนะเพราะเราจะต้องฟังประชาชนนะครับอะไรที่ทำได้อะไรที่ทำไม่ได้ถ้ายังติดขัดอยู่ก็อธิบายกันทำเข้าใจกันดูแลกันไปจนมันเกิดขึ้นมาได้นี่ไง สภาพท้องน้ำวันนี้น้ำในแม่น้ำก็ใสใช่ไหม คนบนฝั่งก็เยี่ยมแจ่มใส ถือว่าประเทศไทย มีอะไรดีเยอะนะ ถูกไหมที่เรียกอำนาจละมุนที่เราซอฟต์พาวเวอร์ 5F อ่ะ ใช่ไหมแล้วผมก็เพิ่มเติมไปเรื่องสบายอีกอันหนึ่ง รอยยิ้มนะเรามีโอกาสอีกเยอะ โดยเฉพาะยิ่งในกลุ่มประเทศอาเซียนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเข้าใจไหมเพราะของเราเนี่ยมันเป็นแหล่งอาหารไง แหล่งเกษตรกรรมซึ่งคนทั้งโลกต้องอาศัยต้องอยู่กิน นะเพราะฉะนั้นถ้าเรา ภูมิภาคเรามีความสงบมีเสถียรภาพ จะไปไหนเสียนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีโอกาสมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ท่ามกลางความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองความมีเสถียรภาพของรัฐบาลอะไรแล้วแต่ และประชาชนทุกคนก็ต้องรักกันเพื่อแผ่เข้าใจ กันนะไม่เข้าใจก็คุยกันให้รู้เรื่องให้เข้าใจกันนะเราแบ่งแยกกันไม่ได้เพราะเราเป็นคนไทยด้วยกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นช่วยกันทำนะครับนะช่วยกันทำนะทุกคนก็ฝากความหวังไว้รัฐบาล ผมก็ฝากความหวังไว้กับประชาชนว่าขอเพียงแค่ร่วมมือ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเท่านั้นเองนะ อันนี้ก็ เรา สรุปได้ว่าเราพร้อมที่จะเติบโตได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนในอนาคตอันใกล้นี้ตามยุทธศาสตร์ที่เราวางไว้นะที่เราวางไว้ 20 ปีนั่นแหละหลายคนบอกว่ามันนานเกินไปหรือเปล่า ก็ดีดูเฉพาะตัวอย่างเรื่องท่าเรือทำกี่ปี 62 ถึง 70 8 ปีนะซึ่งฟังต่อเรื่องมันจึงเสร็จเนี่ย บางอย่างทำอีก6ทั้งหมด6ยุทธศาสตร์20 ปีเขาทำทีละปีหนึ่งแผนปีเดียวแผน3 ปีแผน5 ปีแผนต่อเนื่องไปเงี้ยมันก็เสร็จไปทีละขั้นทีละขั้นส่วนนี้ต้องทำตามนี้เพราะมันกำหนดไว้แล้ว ไอ้อย่างอื่นก็เรื่องของการที่จะแก้ปัญหาโน่นนี่ลงทุนต่างๆมันก็มีงบประมาณอีกส่วนที่ไปทำอยู่แล้วใช่ไหม เราจำเป็นต้องหารายได้ของเราให้สูงขึ้นวันนี้สิ่งที่เราจะได้กลับมาก็คือการท่องเที่ยว การบริการ แต่ทำยังไงประชาชนคนไทยจะเดือดร้อนน้อยที่สุดเข้าใจไหมโดยเฉพาะในช่วงเวลานี้นี่คือสิ่งที่มันเป็นความเจ็บปวดนะ ที่นายกกับรัฐบาลก็เห็นใจจริงๆนะหลายอย่างมันเกิดผลกระทบขึ้นทั้งสองเรื่องที่ผ่านมาคงรู้แล้วล่ะ นะวันนี้ทางกระทรวงคมนาคมกรมเจ้าท่าก็ยกระดับขึ้นมาอันนี้เรียกว่าท่าเรืออัจฉริยะ มีนวัตกรรมการบริการเทคโนโลยี เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่ให้สะดวกสบายรวดเร็วและปลอดภัย แล้วก็นักท่องเที่ยวไทยและต่างชาติก็พร้อมที่จะมาใช้บริการด้วย และข้อสำคัญคือเพลิดเพลินกับทิวทัศน์ของข้างทางต้องช่วยกัน วิ่งมาผ่านมาบ้านใครบ้านมันช่วยดูหน้าบ้านหลังบ้านให้ เป็นระเบียบเรียบร้อยคนเขาก็ชื่นชมนะว่ามันเป็นระเบียบ จะดีจะจนจะอะไรก็แล้วแต่ไม่เป็นไรหรอกก็ตามฐานะก็ว่าไปเพียงแต่ว่าขอให้มันสะอาดสวยงามไม่มีขยะไม่มีความรกรุงรังมันก็สวยงามเองอะเนาะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะถ้าเขามาเขาเดินทางวันนี้นอกจากเดินทางแล้วใช่เรื่องการท่องเที่ยวทางน้ำด้วยทิวทัศน์อันสวยงามของริมฝั่งนี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมาอีกการท่องเที่ยวทางน้ำนะสนับสนุนการท่องเที่ยวริมฝั่งเจ้าพระยา มันก็จะมีการสร้างรายได้ประชาชนได้อีกนะครับ การเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะทางน้ำนั้นเป็นทางเลือกที่ดีโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลทุกจังหวัดนะก็ขอชื่นชมขอบคุณกระทรวงคมนาคมกรมเจ้าท่า ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะในการที่ดำเนินการพัฒนาท่าเรือนี้ให้สำเร็จเป็นรูปธรรมและสร้างประโยชน์แก่ส่วนรวมและประเทศชาติเป็นอย่างมาก ก็ล้วนแล้วเป็นการพัฒนาเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับอย่างแท้จริงและเป็นรากฐานในการที่จะยกระดับให้ประเทศไทยเป็น Thailand 4.0 ตามที่ตั้งใจไว้นะแล้วก็ภายใต้วิสัยทัศน์คือมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังมีประชาชนเป็นศูนย์กลางไอ้เหล่านี้ผมพูดมาเสมอนะ มีใครถามเลยไหม คงไม่มีมั้งเนาะ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดท่าเทียบเรือท่าช้างแห่งนี้อย่างเป็นทางการนะครับและขออำนวยพรให้การบริการต่อจากนี้ประสบความสำเร็จดังที่มุ่งหวังไว้ทุกประการและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อชาติบ้านเมืองต่อไปขอบคุณครับสวัสดีครับ
กราบเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีอยู่ด้านบนเวทีต่อเพื่อเป็นประธานในพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะ และต้องขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรี ท่านรองผู้อำนวยการทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะคะ ท่านปลัดกระทรวงคมนาคม รองปลัดกระทรวงคมนาคมนะคะ แล้วเราจะมานับถอยหลังพร้อมกันนะคะ 5 4 3 2 1กราบเรียนเชิญค่ะ โดยสารไฟฟ้า My Smart Ferry นะคะที่กำลังแล่นอยู่เชื่อมโยงเชื่อมต่อกับระบบขนส่งสาธารณะในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ซึ่งจะเป็นการบริการนะคะเพื่อที่จะทำให้คุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนคนไทยดีขึ้นด้วย